ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
วันศุกร์แล้วนะครับแล้วก็ยังกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการคมชัดลึกบันเทิงสเปเชียลทางหน้าจอ Nation TV ช่อง 22 นะฮะที่ยังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงสำหรับวันนี้คนไหนที่มีโปรแกรมไปไหนนะฮะก็อย่าลืมเช็คข้อมูลข่าวสารให้เรียบร้อยครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยเรามีข่าวสารในวงการบันเทิงรออยู่แล้วในช่วงของบันเทิง On Stage ไปกันเลยครับ
เกิดกระแสวิจารณ์อย่างหนักสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างแน็กชาลีและเก๋ไก๋สไลเดอร์ ซึ่งหลังจากที่แน็กชาลีได้ออกมาให้สัมภาษณ์สาเหตุที่เลิกพร้อมยืนยันว่าผมไม่ใช่คนทิ้ง ทั้งยังย้ำอีกว่ารักครั้งนี้จริงใจอย่างมาก พร้อมกับบอกคบกันมากว่า 3 ปีแล้ว ล่าสุดทางด้านของเก๋ไก๋สไลเดอร์ที่ตอนนี้ขึ้นแทนเป็นนางเอกช่อง 3 ได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกเกี่ยวกับปมเลิกไม่ใช่มือที่ 3 อย่างแน่นอน และไม่ใช่เรื่องที่เก๋ไก๋รับเล่นละคร แต่เกิดจากไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกันทั้งยังปรับเข้าหากันแล้วแต่ว่าไม่ลงตัวสักที พร้อมกับยืนยันว่าคุยกันมากว่า 2 ปีเท่านั้น คบกันแค่ 2 เดือนด้วย ไม่ใช่ 3 ปีอย่างที่แน็กชาลีให้สัมภาษณ์ ส่วนรักครั้งนี้นั้นมีจริง ไม่ใช่แค่คอนเทนต์อย่างที่ใครกล่าวหา
รู้แล้วว่าการไลฟ์สไตล์ของเราการใช้ชีวิตแล้วก็หลาย ๆ อย่างมันเหมือนแบบมันไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามปรับแล้วแต่ว่ามัน ไม่ได้ เหมือนแบบว่าเราคุยแล้วมัน ไม่คลิกกันแหละค่ะใช่รู้ตัวตอนไหน จำไม่ได้เลยแต่ว่ามันเป็น เรื่องที่เราไม่อยากลง detail ว่าแบบตอนไหนอะไรยังไงอะค่ะ รู้สึกว่าตอนที่คุยกันก็คุยแล้วก็เป็นคนที่น่ารักต่อกัน แล้วก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ หนูคิดว่า2 ปีที่คุยกันค่ะ ไม่ได้คบกัน3 ปีค่ะ ใช่
คุยกันเป็นเพื่อน
ใช่ใช่คุยกันค่ะ แล้วก็ เป็นช่วงคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ เป็นสิทธิ์ของพี่เขาอะที่เขาอยากจะพูดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือสำหรับหนูคือมันจบแล้วก็คือจบหนูไม่อยากพูดต่อแล้วก็ไม่อยากลง detail เรื่องคนสองคนหรืออะไรอย่างเงี้ยคนรอบข้างเหรอคะสำหรับหนูไม่เลยคือ คนที่คุยกันและเราต้องควบคุม ความรู้สึกเราควบคุมได้ทุกอย่างเราถ้าเรารักกันเราคุยกันแล้วเราก็ตกลงหรือทำอะไรร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ happy ที่สองคนคนอื่น ไม่เกี่ยวใช่ เราคุยกันแล้วก็คือถ้าอะไรมันไม่แน่นอนหรืออะไรเงี้ยหนูว่ายังพูดถึงไม่ได้เรื่องนี้ค่ะ ใช่
ยืนยันว่ามันไม่ใช่คอนเทนต์เนาะรักครั้งนี้ไม่ใช่คอนเทนต์
ค่ะ ไม่ใช่คอนเทนต์ค่ะใช่
และสำหรับช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะฮะมาพูดคุยกับ 2 หนุ่มคู่จิ้นอย่างไบรท์และก็นนกุลครับที่ล่าสุดเนี่ยมาออกรายการภารกิจคู่จิ้นครับผมกับภารกิจการแต่งกลอน skill ของพวกเขานั้นเป็นอย่างไรบ้างติดตามกันเลยดีกว่าฮะ
เขาเลยต้องแต่งสอง
ไอ้นี่ก็
ฉัน
คน
เวอร์เหลือเกิน
ขอโทษ
เนาะ
ฉันขอโทษมา
เอาแบบ
พี่นนท์ก่อนลูก ยัง
เฮ้ย
โอ้ยโอเคมีหน่วย spoil แล้วก็สบายใจแล้ว
เธอหอมจังหมีพูห์สุดตรึงใจ ไฉนใยกลิ่นราวกับปลาร้าหนา ความเหม็นนี้มีเสน่ห์เกินคาดการณ์ สุดจะรักหมีตัวนี้มากๆเอย
เออ
มันมีคำครบป่ะ
มีดิ
คำครบสรุปคือชอบหมี
ชอบปลาร้า <laughs> ดอกไม้หอมส่งกลิ่นมาจากไหน อยู่ไม่ไกลส่งกลิ่นอันหอมหวาน
เอ้ย
จากความซาม
อ๋อจากความซาม
กลับกลายเป็นหลงไหลรักอะไรรักดอกลั่นทมเอ่ย
โอ้
ก็คือเหมือนสอบภาษาไทยครับตอนนี้
แต่ก็สนุกดีนะครับ
สนุกดีครับสนุกดี
สนุกดีแต่ว่าใช้ความคิดนิดนึง
สนุกดี
<laughs> มันขึ้นต้นกับลงท้ายยาก
อ่
เออ
อะไรประมาณนี้แต่ว่าจริงๆก็สนุกดี
า
อืมสนุกดี
ไม่เคยทำด้วย
และในช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะมาพูดคุยกับอีกหนึ่งคู่จิ้นนั่นก็คือฟอสและก็ยูกิไหทองคำนั่นเองครับที่ล่าสุดนะฮะเปิดใจสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์อย่างหมอลำนั่นเองครับทั้งคู่เปิดใจครับว่าหลังจากที่รัฐบาลนั้นนะฮะตั้งใจดันหมอลำให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากครับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ ที่ได้เป็น ถือว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ ๆ ที่ฝันอยากจะเป็นในอาชีพนี้จริง ๆ ค่ะ เป็น เพราะเสน่ห์ของหมอลำในท่วงทำนองด้วยค่ะ แล้วก็ ความม่วนแล้วก็ หมอลำเขาจะเป็นเนื้อหาเศร้าก็จริงค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นจังหวะที่สามารถฟ้อนใส่ได้เป็นเพลงเศร้าที่ฟ้อนแล้วก็เต้นใส่ได้ค่ะเรื่องของหมอลำมันอยู่ที่ความชอบส่วนตัวด้วยนะคะ แต่ถ้า คนรุ่นใหม่ ๆ ก็อยากให้เปิดใจอยาก ให้มาลองฟังนะคะรับรองว่าม่วนแน่นอนค่ะม่วนจอยแน่นอน
ต้องบอกเลยครับว่าสำหรับหมอลำนั้นนะฮะเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยครับผมที่กำลังผลักดันกันอยู่ซึ่งนอกจากนี้นะฮะยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวครับที่กำลังผลักดันให้ทุกคนนั้นได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้นครับผมแต่ก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยกับแคร์บิวยืนหนึ่งแคร์บิวที่แคร์ผมมีความสุขในวันศุกร์นะฮะบ๊ายบายครับทั้งสองท่านครับ